เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข ห้าสอง
ก็ไปร่วมบุญเหมือนกันนะคะสำหรับเบลล่าราณีค่ะ
อืม
ล่าสุดนะคะได้ร่วมพิธีสมโภชปลียอดทองคำพระธาตุเชิงชุมนะคะต้องบอกว่าเธอก็ตั้งใจมากเหมือนกันนะคะซึ่งก็มีภาพมาฝากแฟนๆมีโมเมนต์นี้มาฝากกันด้วยนะคะนี่เลยค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศดังกล่าวนะคะต้องบอกว่าเต็มไปด้วยความสงบเรียบง่ายค่ะโดยเบลล่าราณีนะคะก็ได้สวมชุดไทยค่ะเป็นชุดผ้าไทยที่ให้ความรู้สึกอ่อนหวานน่ารักนะคะพร้อมแคปชั่นค่ะบอกว่าพิธีสมโภชปลียอดทองคำพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครขออนุโมทนากับผู้ร่วมบุญและขอบุญกุศลส่งไปถึงทุกๆท่านนะคะก็เลยแฟนคลับนี่แหละค่ะก็ต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมไม่ขาดสายเลยอีกทั้งยังร่วมคอมเมนต์นะคะอนุโมทนาบุญกันยกใหญ่อีกด้วยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเบลล่าก็บอกว่าเคยมีโอกาสเนี่ยได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชณวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารนะคะถวายทองคำให้ทรงอธิษฐานจิตเพื่อนำไปหุ้มปลียอดพระธาตุเชิงชุมจังหวัดสกลนครนี่แหละค่ะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกสายบุญอีกหนึ่งคนของวงการนะคะที่เราก็จะเห็นว่าเธอก็มีโอกาสแบบว่าไปร่วมบุญสถานที่ต่างๆบ่อยๆ
อืม ค่ะ
นะคะครั้งนี้ก็ไปที่พระธาตุเชิงชุมนะคะที่สกลนครนั่นเองค่ะ
อืมบุญใหญ่เหมือนกันเนาะคือ
บุญใหญ่ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ที่ในรูปนั้นคือเขาจะสร้างแบบ
ใช่
วิหารใหญ่เลยนะ
วันนั้นก็แค่เป็นแบบว่าแค่สมโภชปียอดค่ะเป็นปรียอด
เออเออ
ก็คงแพนก็คือแบบสร้างวิหารอย่างนี้เลยใช่ค่ะ
นี่ไง หูยใหญ่โตนะคะสกลนครนะเผื่อใครที่บอกว่าอยากจะตามรอยเบลล่าไปทำบุญที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกันได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ทางภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยวัดสวยๆเยอะ
เยอะจริงค่ะอืม
เนาะก็ไป ทำบุญร่วมกันนะคะ